รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
รำสวดเป็นศิลปะการแสดงแขนงหนึ่งที่มีการผสมผสานระหว่างการแสดงพื้นบ้านกับศิลปะด้านการดนตรีอย่างกลมกลืน เป็นการแสดงที่เกี่ยวข้องกับประเพณี พิธีกรรมที่เกี่ยวกับความตาย ใช้แสดงเฉพาะในงานศพเท่านั้น มีที่มาเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น บางที่เรียกว่า สวดคฤหัสถ์ สวดฆราวาส สวดมาลัย การแสดงนี้มีที่มามาจากการสวดพระอภิธรรมของพระสงฆ์ในงานศพ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนศพและเป็นเพื่อนเจ้าภาพ ช่วยให้เจ้าภาพคลายจากความเศร้าเสียใจ ต่อมาได้มีการพัฒนามาหลายยุคหลายสมัย จนกระทั่งเป็น รำสวด
สวัสดีค่ะ การแสดงรำสวดนะคะ ถือว่าเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านที่ปัจจุบันหาชมได้ยากค่ะ แต่สำหรับที่ตำบลกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง การแสดงรำสวดยังคงมีการสืบทอดอยู่มานานกว่าร้อยปี กับคณะรำสวดลูกสุนทรภู่ติดตามชมได้ค่ะ
ด้วยการุณา เอาเพื่อก็จะให้ จะ
รำสวดเนี่ยถ้าถ้าของทางระยองเนี่ยจะย้อนหลังไปก็น่าจะประมาณสักร้อยกว่าปีได้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเวลามีงานศพนะครับก็จะไว้หลายๆคืนนะครับแล้วก็ต้องมีการตามไฟนั่งเฝ้าศพกันนะครับด้วยเหตุผลของคนโบราณนะครับมีความเชื่อต่างๆนานาคือต้องนั่งเฝ้าศพกันก็หาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนศพนะครับแล้วก็ทีนี้อยู่ไปมันก็เบื่อนะครับก็มีการสวดพระมาลัยขึ้นมาแต่รู้สึกว่าการสวดพระมาลัยอ่ะสวดคฤหัสถ์เนี่ยจะมีตั้งแต่รัชกาลที่สองนะครับตามตามประวัตินะครับ แล้วก็การสวดพระมาลัยในตู้พระอภิธรรมแล้วก็พัฒนามาเป็นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาเป็นลำสวดปัจจุบันนี้ สำหรับลำสวดของจังหวัดระยองเราเนี่ยสืบค้นขึ้นไปประมาณได้ถึง สามสี่ รุ่นนะครับสิ่งที่ทำให้ผมก้าวมาสู่ลำสวดเต็มตัวนะครับในวัยตอนนี้ก็คือตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับผมชอบฟังเพลงพื้นบ้านนะครับแล้วพอมีโอกาสได้มางานศพ แล้วก็เอ๊ะ ทางบ้านทางบ้านเราก็มีเพลงเล่นนะเราฟังแล้วพอจะเข้าใจเออเราก็มีเล่นแล้ว แล้วทำไมเราไม่หัดเล่นล่ะเราก็ก็เลยหัดเล่นมาหัดร้องมานะครับก็ไปถามป้าๆที่เขาเป็นนักรำรุ่นก่อนน่ะเขาก็เมตตา แนะนำให้ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ร้องแบบนั้นแบบนี้นะครับ แล้วเริ่มเล่นเต็มตัวก็ประมาณอายุสิบห้าปี
ฟังเอ่ยฟังเสียงดังมาฟังฉันกล่าวมีเรื่องมีราวจะเล่าให้ฟังเออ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  เออโจทิงติงทางติงทางโจโจทิงติงทางติงทางเมืองระยองของดี
สำหรับลำสวดบ้านก่ำเนี่ยก็
มีไม่น้อย ฟัง
เพิ่งเป็นรูปเป็นร่างนะครับน่าจะในราวพศศูนย์หก สองพันห้าร้อยหก นะครับจากจากสอบถามจากรุ่นก่อนๆแล้วนะครับมีการเริ่ม ออกไปแสดงตามที่ต่างๆที่มีคนมาว่าจ้างครั้งแรกเลยไปเล่นที่วัดกลางก่ำใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะศพขุนกล่ำนะครับสมัยนั้นค่าจ้างค่าออนก็ไม่มีอ่ะนะครับก็แล้วแต่เจ้าภาพว่าจ้างกันไปก็ได้แฟบคนละซอง นะครับก็เป็นสินน้ำใจ <laughs> คำว่ารำสวดเนี่ยมันเขียนได้สองอย่างนะครับทั้งรอเรือ คือการร้องรำ แล้วก็ลอลิง คือลำนำ นะครับ เอ่อถ้าเป็นตะกอนสมัยก่อนจริงผมคิดว่าคงจะเป็นลอลิงคือการลำนำเอากรสวดมาเอาลำนำบทกรต่างๆมายังไม่มีการลำพอพอหลังมามีการร้องรำเกิดขึ้นมีเครื่องดนตรีเข้ามาประกอบจังหวะก็มีการลุกขึ้นไล่รำก็อาจจะกลายเป็นรำสวด พอคราวหลังมีพัฒนาก็มีการลำนอกเอาเรื่องวรรณคดีต่างๆไปใส่นะครับมีเรื่องพระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน สังทองไกรทองนะครับพอเป็นบทละครเข้าไปแล้วนะเป็นบทแบบนี้เข้าไปแล้วก็กลายเป็นว่าจะต้องมีการแสดงเป็นเรื่องแล้ว มีการร้องโต้ตอบกันมีการจับบทนะครับ
แต่ผู้เดียว
จะเพลิดเพลินสุขสันต์ มันเสด็จเกาะเสม็ดสวยหรู ดูน่าเที่ยวสวนวังแก้วแพรวตา มากันเกลียวจินจริงเจียวไม่ควรพลาด หาดแม่ลำพึง
ออกจากทะเลเหมหาเข้าป่าเขา ที่ชะเมาแนวป่า นับว่าหนึ่ง มีน้ำตกไหลสา พาใจตึง นับว่าหนึ่งเมืองระยองมีของดี พูดถึงเรื่องผลไม้ ใช่อวดอ้างมีหลายอย่างให้ชม ทมที่ดี ทุเรียนเงาะมังคุด ลามุดมีสับปะรดลิ้นจี่ ที่ระยอง
ทั้งอุตสา
คือทำนองการสวดอันเก่าคือสวดเฉพาะในทำนองที่ในหนังสือพระอภิธรรมกำหนดไว้เขาจะเขียนหัวทำนองไว้พอถึงตอนนี้จะต้องสวดทำนองนี้ นะครับ ผมจะร้องทำนองของในหนังสือพระอภิธรรมให้ฟังสักทำนองหนึ่งคือทำนองในการคือการเริ่มต้นเลย ของทางบ้านกำเราใช้ว่า ในการเอาเชิบเชิบจะองค์โง ยอ่านอ่านลับมาล้น หาให้เอาแม่คุณเอ๋ยพ้นก็ไปแล้วละเออเออเออชะเออเอยแต่ครั้ง ก่อนคือสวดไปแล้วเนี่ยหนังสือพระมาลัยนะครับผมจะลำดับเนื้อหาให้ฟังครั้งแรกจะเล่าถึงพระมาลัย นะครับพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับอยู่ทวีปลังกา มีอิทธิฤทธิ์สามารถลงไปในเมืองนรกได้สามารถขึ้นไปบนสวรรค์ได้แต่ครั้งแรกการสวดในเนื้อหาจะเริ่มต้นที่พระมาลัยเสด็จลงไปในนรกก่อน แล้วท่านก็จะบรรยายก่อนจะบรรยายถึงว่าทำบาปแบบนี้ นะครับจะไปได้รับผลเวรแบบนี้ผลกรรมแบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้ง สุดถึงในราวศีลห้านะครับจะมีศีลทั้งหมดห้าข้อนะครับจะมีเพิ่มมาก็ตรงบาปที่ตีพ่อตีแม่ตีพระตีสงฆ์ขึ้นมาต่างหากที่ไม่ใช่ศีลนะครับ แล้วก็จะไปสุดที่ว่า เยี่ยมชมเมืองนรกเสร็จแล้วพอจะกลับพวกเปรตนรกสัตว์นรกอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะฝากข้อความมาบอกญาติให้นิมนต์พระพระมาลัยไปบอกญาติกาให้ทำบุญให้ นะครับและไอ้บทเนี้ยคือเรียกว่าบทส่งเปรต นะครับถ้าเป็นทาง ทางสุพรรณหรือทางภาคกลางเขาจะเรียกว่าบทเปรตสั่ง แต่จริงๆแล้วมันส่งเปรตหรือสั่งเปรตเนี่ย ผมฟังมาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจบางคนพูดไม่เหมือนกันนะครับเพราะทั้งที่ผมฟังมาจากรุ่นก่อน แต่เนื้อหาเนี่ยมันก็คือการสั่งอะว่าอะไรให้ไปบอกญาติด้วยให้ทำบุญมาลำบากเหลือเกินแต่แต่ถ้าทางบ้านผมบ้านกำเนี่ยเขาเรียกว่าส่งเปรตคือส่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทส่งดวงวิญญาณนะครับเฉพาะในงานศพเนี่ยจะหาจะหาไปเพื่อหวังให้สวดบทเนี้ยคือความเชื่อของคนคนพื้นเนี้ยโบราณนะครับถือว่าส่ง
เมื่อนั้นบรรดาคนทั้งหลายได้ฟังอภิปรายพระมาลัยเจ้าบอยพราน เขาจึงแต่งกะปิจังหันใส่บาตรคลามขันแล้วอุทิศบุญนั้นทรงอยู่ ตาคิดอนิจจาในใจสงสารนี่กระไร ที่ญาติของเขาทุกข์อยู่ ทน เร่งรีบสืบสร้างกุศลแล้วอุทิศแผ่ผลขอให้ถึงญาติเร็ว เมื่อนั้นฝูงเปรตถูกพันเล็งเห็นกุศลนั้นอัญญาติกาตนกระทำมานั่นละก็ดี เขาจึงพ้นทุกนั้นไปเกิดในสุราลัยวิมานแก้วสาวมีนางฟ้าเป็นบริโย วาน ทำนี้เที่ยงแท้ไม่แปรผันมะมาไรนั้นเธอมีอิทธิฤทธิ์หนักโย นาน เธอโปรดนรกและเปตาให้พ้นทุกขานิรทุกข์สุขสามโย ลาน พระเถรกับสุวิหารเพิ่มกิจนิจนานเป็นสุขสวัสดิ์เฮยาเฮยาเฮยาเลวะอัจยาวาตา
การเตรียมตัวไปแสดงรำสวดนะครับเราก็แต่งตัวด้วยชุดสุภาพนะครับออกจากบ้านคือชุดที่เหมาะแก่การนะครับเหมือนเราไปงานศพเราก็แต่งให้ให้เรียบร้อยดูดีนะครับให้สมกับการเป็นนักแสดงนะครับแล้วพอเดินทางไปถึงบ้านก็ ก่อนแสดงเราก็ต้องไหว้ครู นะครับมีการไหว้ครูประจำก่อนแสดงนะครับ มีการไหว้ครูประจำปีนะครับคือต้องไหว้ทุกปีก็ทำเป็นงานใหญ่มีการจัดเครื่องโต๊ะพีสังเวยมีหัวหมูมีใบสีซ้ายขวาอันนี้คือการไหว้ครูประจำปีครับ
อิมัง ปะทีปัง สุรังคันทัง อธิฐามิ อิมัง พุทธัง องค์พระพิราทังขอเอหิจงมา ธัมมัง องค์พระพิราทังขอเอหิจงมาสังฆัง องค์พระพิราทังขอเอหิจงมา พุทโธสิทธิฤทธิ์ ธัมโมสิทธิฤทธิ์สังโฆสิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ สุขะสุขะ ชัยยะชัยยะลาภะลาภะ สัพพะธัมมานังประสิทธิเม ประสิทธิเต พุทโธสวัสดีมีชัย ธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัย อิมังปะทีปังสุรังคันทังอธิธามิ อิมังพุทธัง องค์พระพิราทัง ขอเอหิจงมา ธัมมัง องค์พระพิราทังขอเอหิจงมา สังฆังองค์พระพิราทังขอเอหิจงมา พุทโธสิทธิฤทธิ์ ธัมโมสิทธิฤทธิ์ สังโฆสิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ สุขะสุขะ ชัยยะชัยยะ ลาภะลาภะ สัพพะธัมมานัง ประสิทธิเม ประสิทธิเต พุทโธสวัสดีมีชัย ธัมโมสวัสดีมีชัย สังโฆสวัสดีมีชัย อิมังปะทีปัง
คราวหลังรำสวดเราได้รับโอกาสนะครับที่ไปแสดงงานต่างๆหลายครั้งก็เป็นงานประจำปีบ้างเราก็ปรับเปลี่ยนเนื้อหา
สุรังคันทัง อธิธามิ คณะดนตรีปีพาท ทำเพลงองค์พระพิราบ
ไปตามการคือไปตาม งานนั้นๆนะครับเหมือนเพลงแนะนำตัวประจำระยองเราก็เขียนไว้มีร้องอยู่นะครับก็แนะนำ จังหวัดระยองเรามีของดีอะไร
ขอประกาศว่าระยอง
ขอประกาศว่าระยองมีของดี
มีของด
ี
บอกน้องพี่ทั่วหน้า
บอกน้องพี่ ทั่วหน้า ที่มากัน
ที่มากัน
สุนทรภู่ คู่กวี ที่นักปราชญ์ทุกชนชาติเรื่องลือ ชื่อเสียงลาน กวีเอกของไทย ใครจะปานแต่ของฉันดีไม่อยู่แต่ผู้เดียว
จะเพลิดเพลินสุขสันต์ มันเสด็จเกาะเสม็ดสวยหรู ดูน่าเที่ยวสวนวังแก้วแพรวตา มากันเกลียวจินจริงเจียวไม่ควรพลาด หาดแม่ลำพึง
ออกจากทะเลเหมหาเข้าป่าเขา ที่ชำเมาแนวป่า นับว่าหนึ่ง
เครื่องดนตรีถ้าถ้าแสดงรำสวดอย่างเดียวก็มีกลองสองหน้า
มีน้ำตกไหลสา
หนึ่งนะครับแล้วก็สองก็
พาใจตึง
ฉิ่ง สามกรับ
นับ ว่าหนึ่งเมืองระยอง
นะครับสามอย่างนะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดเนี่ยอยากมากแต่ผมผมได้รับคำปฏิเสธหลายครั้งนะครับจากโรงเรียน คำคำที่ปฏิเสธคือ ถ้าแสดงรำสวดเนี่ยถ้าเด็กไปหัดเนี่ยคือรำสวด มันเป็นเพลงที่ใช้ในงานศพไม่เป็นมงคลเขาคิดแบบนั้นน่ะถ้าคิดแบบนั้นก็คือจบเลยเราไม่ต้องพูดต่อแล้วจริงๆแล้วถ้าเข้าใจว่าลำสวดระยองเราเนี่ย เป็นเพลงพื้นบ้านชนิดหนึ่ง เปรียบกับเพลงฉ่อยก็ได้เปรียบกับเพลงอีแซวก็ได้นะครับ
ชาวประชาเรื่องลือชื่อกึกก้อง กับปีรสโอชา น้ำปลาระยองใครได้ลองชิมนี้
โอ้วันนี้รู้สึกไงผมรู้สึกภูมิใจนะครับผมผมเป็นคนแรกเลยในวงการรำสวดนะครับที่ได้รับศิลปินดีเด่นได้รับรางวัลได้โล่อะไรต่างๆเนี่ย คนทางวงการเดียวไม่ว่าจันทร์หรือตราดหรือระยองเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันทุกวันนี้นะครับคือเป็นประเภทนักรำสวดด้วยกันก็โหเขาก็ชื่นชมดีใจกันละผมเองนะสำหรับคนบ้านกล่ำเนี่ย เขาก็ดีใจมากนะครับเพราะว่าคนบ้านกล่ำรุ่นผมเนี่ย เออเล่นรำกันมาตั้งตายกันไปตั้งเยอะแล้วไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยและก็ไม่เคยได้ที่จะไปรู้จักใครใครจะมารู้จักเราก็คือรู้จักแต่ชาวบ้านด้วยกันเองเพราะเราเนี่ยมันมัน มันเหมือนปิดทองหลังพระ นะเพราะว่ามันถามว่า เหมือนเราก็ต้องรักษาเพลงของเราไว้อะ เราก็ทำหน้าที่แทนคนระยองทั้งจังหวัดนั่นแหละความสำคัญที่อยากจะฝากนะครับเพราะว่าลำสวดนี่ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าเพลงพื้นบ้านภาคอื่นๆนะครับเป็นเพลงของพวกเราเองเราคนระยองควรจะภูมิใจนะครับคือลำสวดแต่สมัยก่อนมันมีคุณค่า นะครับเป็นเครื่องปลอบประโลมใจ ให้หายจากความโศกเศร้า นะครับจากการที่ญาติพี่น้องต้องเสียชีวิตก็ไอ้พวกเนี้ยมาปลอบใจความพร้อมของผมที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษามาเรียนรู้เนี่ยพร้อมพันเปอร์เซ็นต์เลย ก็ยังพอจะมี อาจารย์จากวิไลลำไพบ้างหรือจากน้องที่เรียนต่อปริญญาโทก็มาทำวิทยานิพนธ์เรื่องลำสวดของผมก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับผ่านรับปริญญาไปแล้ว มันมันถ้าการเล่นลำสวดได้เล่นอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์หลายด้านนะครับ หนึ่งคือได้หนึ่งเลยอันดับแรกคือได้เงินเขาก็ต้องจ้างเราอยู่ดีนะครับ สมาชิกเราก็ยังได้มีค่าใช้จ่ายนะครับสองถ้าไม่ได้เล่นเนี่ย เพลงก็หมดไปเอง นะครับไม่เราไม่ได้เล่นเนี่ยต่อไป ไม่มีใครเห็นน่ะรุ่นต่อๆไปไม่เคยเห็นอ้าวมันมีแล้วกันเหมือนกันเหรอรำสวดอย่างเงี้ยมันก็จบเหมือนกันใช่ฮะถ้าถ้ารุ่นรุ่นเด็กๆไม่เคยเห็นเนี่ย เด็กก็คือคนที่จะโตขึ้นไปอีกและคนที่เป็นคนโตก็ต้อง ต้องไปก่อนอ่ะถ้าเด็กเคยเห็นก็อาจจะหาถ้าเด็กไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะไม่หาแล้วไม่รู้ไอ้รำสวดเนี่ยมันจะจบ
เอ้ยไก่แก้วได้เวลาแต่แล้วไก่แก้วจะขอลา
ว่าได้เวลาเสียแล้ว ขอลา ขอลาแล้วพ่อเอวกลมมา
ขอลาแล้วพ่อเอวกลม
ว่าท่านผู้ชมพวกฉันก็ต้องลา
ไก่เอ้ยไก่แก
ว่าได้เวลาเสียแล้วไก่แก้วต้องขอลา
้ว ไก่แก้วจะขอลาไก่เอ้ยไก่แก้ว
เวลาเสียแล้ว
ไก่แก้วจะขอลา
ขอลาแล้วพ่องามคำมา
ขอลาแล้วพ่องามคำ
ที่คนมันกลับมาต้องขอลาไก่
ไก่เอ้ยไก่แก้ว
เอ๋ยไก่แก่ได้เวลาเสียแล้วไก่แก้วต้องขอลา
ไก่แก้วขอลาไก่เอ้ยไก่แก
ไก่เอ๋ยไก่แก้วได้เวลาเสียแล้ว
้ว ว่าก่อนจะไปจะขอให้พร
ก่อนจะไปจะขอให้พร
ขอให้ท่านถาวรวัฒนา
เอาว่าไก่เอ๋ยไก่แก้ว
ไก่แก้วจะขอลาไก่เอ้ยไก่แก้ว
ไก่แก้วต้องขอลา ไก่เอ๋ยไก่ ว่าได้เวลาเสียแล้วไก่แก้วต้องขอลา
ว่าลาแล้วขอลาทั้งหมด
ขอลาแล้วต้องลากันหมด
ฉันจะของด
เพราะว่าหมดเวลา
ก็อยากให้มีรุ่นหลังก็หัดกัน มากๆจะได้มีนะมีคนสวดมากๆได้ไปสวดแล้ว มันก็ดีใจก็มาหาดีใจค่ะเหนื่อยบอบแค่ไหนก็ไปได้อีก แล้วก็เพิ่งมาหยุดอีตอนหลังเนี่ยเพราะว่า อืมแกเขาไม่ไหวหนู
เขายังหาเหลือจะไปกันไม่ไหว
เขายังหายังหามาเลยเขายังมาหาเลยเขาอยากได้รุ่นแม่เนี่ยอยากได้ อยากได้ไปรำโบราณอะไรให้ก็ดูอะ
จ้ะอยากให้เด็กทีหลังทีหลังให้มาดูเอ้ให้ สืบสาน การร้องรำสวดเนาะ
ฉันฉันไม่อยากให้มันหายไปฉันอยากให้มันยังอยู่
สำนักงานวัฒนธรรมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าคณะอรชุนลูกสุนทรภู่เนี่ยนะครับไม่ได้มีการ ส่งเสริมสืบสานต่อยอดนะฮะในการที่จะรักษาไว้ซึ่งมรดกอันมีคุณค่าของท้องถิ่น ตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับผมเชื่อแน่ว่ามันอาจจะหายไปก็ได้แล้วก็วัฒนธรรมที่มีคุณค่าอย่างนี้ถ้าหายไปก็จะเป็นที่น่าเสียดาย สำหรับการส่งเสริมของผมเนี่ย ผมจะพยายามแน่นอนฮะถ้าเกิดว่ามีการ ร่วมซ้อมร่วมฝึกนะฮะแล้วก็มีการพยายามที่จะสืบสานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่ถ้าไม่มีเวทีให้กับพวกเขาเนี่ย ก็เป็นไปได้ยากนะครับที่จะทำให้ รำตัดหรือว่ารำสวดคณะของคุณทรงศักดิ์เนี่ยนะฮะจะสามารถอยู่ต่อได้ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ หนึ่งต้องมีเวทีให้กับพวกเขา นะครับทุกวันนี้เรามีการจัดงานที่ไหนอย่างไรก็จะพยายามเชิญนะครับคณะรำตัดหรือรำสวดของคุณทรงศักดิ์เนี่ยนะฮะไปแสดงอยู่เป็นประจำนะครับฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่า ในอนาคตนะครับคณะ รำตัดหรือว่ารำสวด คณะอรชุนลูกสุนทรภู่ผมมั่นใจว่าจะสามารถ อยู่คู่กับจังหวัดระยองเป็นมรดกวัฒนธรรมของพื้นที่อำเภอแกลงได้อย่างยาวนานและก็ยั่งยืนผมเชื่ออย่างนั้นครับ
โอ้พระอภัยมณีศรีประเทศทุกคามเขตสนอเสียงสำเนียงปีสุนทรผู้สร้างสรรค์วรรณคดีเอกวีสถิตฟ้า สถาวรเชิดชูครูกลอนสุนทรภู่ยอดแห่งครูผู้สร้างทางอักษรแปดคำเคียงเรียงร้อยถ้อยสุนทรเป็นบทกลอนแบบกวี วิถีไทยรัตนโกสินทร์แผ่นดินนี้สุนทรภู่คือกวีที่ยิ่งใหญ่ ยอดกวีสีชาติประกาศไกล โลกยกให้เป็นกวีสีโลกา วรรณศิลป์เจิดจรัสสมบัติชาติทางนิราศกลอนนิทานงานล้ำค่า เพลงยาวบทเฮกล่อมพร้อมเสภาสร้างภาษาสุภาษิต สถิต ใจ
ทุกวันนี้นะคะการแสดงรำสวดนะคะถึงแม้ว่าจะมีอายุนะคะกว่าร้อยปีแล้วแล้วก็เข้าสู่รุ่นที่สี่แล้วค่ะแต่ยังคงมีการสืบทอดการละเล่นพื้นบ้านรำสวดนี้ให้คงอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกที่มีการสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นที่ยังคงมีอยู่ที่ตำบลกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะทั้งหมดนี้คือรายการเมืองไทยดีๆสำหรับวันนี้ดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ